มีปลา
พี่น้องไม่ใจว่าปลาดุกใหญ่พะนะอีหลีติ ต้มเหล้าบ่แม่นอีหลีมันก็มาอยู่สูงๆสิวะ จับคันนะจับคัน เดี๋ยวเดี๋ยว ยามกลับจนฮอดรถพี่น้องนี่รถเนาะอยู่ใกล้นี่ อันนี้น่าจะถือคู่ครับ แต่ว่านี่ดึงไหนมันปลาเข็ง แต่หลังนี่ทรงแห้งกว่า ใส่ละเอา โอ้พี่พี่พี่หนวดมาอีกแล้ว
เห็นเนาะ
เบ็ดกระผมครับ
โอ้ยบักใหญ่ปลาดุก
เอาดึงทำไมเนี่ย
ปลาดุก
ไทยนี่ปลาดุกลายด้วยเปียก มูลปุ๋ยบันเทิงศิลป์เลย ปลาไหลไงครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับผมปอผมพันอ่างครับผม มื้อนี้พาพี่น้องหาลงทงคือเขาครับ ใส่เบ็ด ตอนนี้ก็ หกโมงแล้วครับ <laughs> จะไปยังแดดอยู่ มาสองคนครับ ย่างไปเบิ้งหมายว่าหันโอ้งามงามน้ำไหลมาไปแจ็คครับพี่น้องนั่นเรากำลังทำการแสดง <laughs> สองคนครับ
สวัสดีครับ
เงียเก่าเงียเดิมเขาเนี่ยละพี่น้อง นี่ครับไส้เดือน เบ็ดไปแจ็คอะประมาณห้าสิบหลังของผมเจ็ดสิบครับ ไปฝ่าๆจังน้อยครับมื้อนี้ นี่ครับหมายเขานี่ใส่ ย่างเบิ้งแล้ว น้ำไหลครับพี่น้อง ย่างหอดพูดแล้วกกมาอยู่ข้าบุญ คืออยู่ครับบ่เลี้ยงน้ำนี่แต่ว่าปลานี่บ่รู้ครับวัดดวง ข้างทางรถแล้วพี่น้อง ถนนประทายศรีดาครับ นี่อยู่ข้างโรงสีตรงเม้ง เดี๋ยวก่อนเขาใส่อยู่ฟังพุ่น ไปบาดนอนนี่ละพี่น้องนอนน้ำเดินน้ำมูนี่ละ <laughs> บักตาลพี่น้องดกคัก ไปครับเดี๋ยวมื้อนี้บ่ได้ใส่เบิ้งเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวมันอยากไล่รถ เดี๋ยวฟ้าไปใส่เลย เดี๋ยวสีมื้อนี้สีใส่แบบ
เร่งด่วน
ขึ้นสูงๆเติบ
เร่งด่วน
มื้อวานอัน มื้อวานมันใส่ปิดดินบ่หมานคือเขาเลยเนี่ยหล่อนเบิด มื้อนี้จะเอาขึ้นห่างจากพื้นให้มันได้ประมาณคืบนึงครับบ่ให้กระปูมันกินถึง
ว้ายเบิดแต่เมียงมัน
ไปครับพุ่นละใส่ไปตำกำแพงพุ่นเลยอวยไปอวยมาแถวนี้แหละ เรียบร้อยครับหลังแรก ใส่ลงลึกเติบเพราะว่าน้ำมันลึกเด้อพี่น้อง น้ำลึกประมาณเกือบศอกหนึ่งครับ ไปครับ ไปจากไปคู่นี้ เอาไหมย่างไปใส่
เออทำได้แล้ว
นั่นละวัดดวงไว้ใกล้ๆกัน <laughs> น้ำไหลครับข้างทาง แต่ว่าขึ้นไปพุ่น ทรงแดงๆแล้วก็บ่ค่อยมีน้ำครับ น้ำมันจะไหลตลอดข้างทางเพราะว่ามันมีน้ำไหล ไม้สวยขนาดเขาดำครับบางหม่องเพิ่นก็ดำบางหม่องก็เขาว่าน
สามสาม
สามเพื่อนสามเขา ภาษาเขมรเขาว่าไง
มันตึ๊บ
ลืมแล้ว
ลืมแล้ว
<laughs> มาอยู่ลาวโดน <laughs> ลืม ลืมภาษาประคนใช้แล้ว สุดเด็ดสุดเด็ด
สี่สิบหกสิบหกแปด
ฮะ สุดลากดินบ่
อ๋อ ร้อยกันนะ นั่นจะซ้ำนี่
กะเอา <laughs> ลงน้ำประมาณนิ้วมือหนึ่ง ใส่คูเลยบ่ใส่หมุนปลาให้จานบิ๊กไหม มันอยากไล่รถ ดึกๆมามีแต่สิบล้อ เอ้า ลำแล้วแม่งแจ๊ก <laughs> ไปแห้งเติบอยู่เด้
โอ้ย เขาเข็งอยู่
ปลาเข็งแหละแต่ว่าตัวใหญ่เติบวะ
อยากได้ตัวใหญ่เลย
บ่ต่ำกว่าสองนิ้วแหละสามนิ้วแล้วดึงแห้งปะน่ะ สเต็ปพอดีแจ๊กครับ
ตีคู่ไปเลยครับ มาคู่ดูสิ
นั่น <laughs>
โอ้ยปวดหัวแท้เนาะบ้านเนี่ยเนาะ
ก่อยว่า ยันลงไปลำเลยไหม เตรียมตัว <laughs> ยันลงไปเอาเลยเนาะเออ ชนะปวดบ่เนาะเบียดข่อยดวงน้อยๆเนาะ
ชนะพ้นชนะเทมเนี่ยเนาะ
<laughs> มันต้องกินได้แน่แหละมันตัวใหญ่เติบเลยบ่มันดึงอ่ะดึงแห้งอยู่แต่ว่าเบ็ดโกงไหม ไปครับมาลุ้นกันเอ้าเจอดงปลาเข็งแล้วเนาะมึงส่งนี่เบิ่งเหวียงน้ำมันสะเทือนบุญวัดบุญวันไหม
ส่วนมันสินอนให้เด้อปลาเข็งอ่ะ
เออไปเดี๋ยวคำมาก็รู้กัน <laughs> เลขจะออกตัวใด นะครับติดตามครับผม ใส่เกือบแล้วพี่น้องเหลืออยู่ประมาณสิบกว่าหลังครับ ถ่ายบรรยากาศใกล้ๆค่ำให้พี่น้องเบิ่ง พุ่นละหนทางเฮา ก็ใส่บ่ไกลครับว่ามันใส่หลบไปหลบมาสินะ ผมว่าหล่อนเบิดแล้วมั้งซุมน้องพุ่น ลงสีใหญ่นะครับนี่มันลงสีน้อยๆเด้ ยามกลับมาครับพี่น้อง ก็ไม่มันยามกลับครับดอกยามยามเหรียญๆล้อๆนี่นะครับ มันนี่เด้อ ปลาไม่ก็ตัวพอกินหรอกครับ ปลาเข็งมุมดึงเขารุ่นสองนิ้วครับ ปลาคอไม่ก็พอได้นั่นอยู่พอได้ปลดอยู่ครับเนี่ยซ้ำนี่กับผ้าหลังตากแดดเดียวเบิ่งสันแล้ว กินกับตำบักหุ่งนี่บ้า ยันตะลินพันกันเลย ของผมก็ยามมาหน่อยหนึงในมาหลอดนึงกันแหละ หลอดกับหลอดโพดนี่ ถ้ามันบ่เรียบร้อยก็สิปล่อยซะดอกเอาใส่ไว้เฮา
เรียบร้อยแล้วเด้อ
เรียบร้อยแล้วเอาไว้นี่ก็ได้ค่อยจัดการ ไปครับหาดังฟืนดังไฟก่อน ฟืนก็มันหายาก เอาพี่น้อง ดังไฟแล้วครับ ลมดีอยู่ไปพยายามเบ็ดครับผม คือว่ามันสิหลอนเบิดแล้วล่ะป่ะเนี่ย <laughs> ปลาเข็งหลายคักหลายเนี่ยเอ้ยหย่อนลงไปใส่เลยเว้ย ครับรอบแรกแหกมัน แต้มแรกแหกมันครับ มันต้องเป็นปลาคอได้พี่น้อง โอ้เป็นของอยู่ไกลแหละโอ้ใส่สวยอยู่ โอ้นี่ครับรุ่นนี้ละจับ แจ็ค นี่ป่ะ คือได้ไหม ครับผมปลดเลยครับ เนี่ยหล่อนดีขนาดไป แล้วนั่นก็ดึงแดกแดกแดกอยู่นะ เอายามมาได้ประมาณสิบหลังครับ ถือว่า หมันอยู่ หมันไว้อยู่ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ดึงคล้ายๆพินหวดเขาเลย ใช่ไม่ใช่คักคักคันดุกดักดุกดักเสีย โอ้ มาแล้วครับ ปืดอ้วนครับพี่น้อง หืมเฮ้ยเฮ้ย ไปใส่ กำให้พี่น้องเมืองจักบาท โอ้โห แหลกกอดตอด น้ำใสครับเลยดำเนาะ เมียนครับผมโอ้คันมีใส่นี่เนี่ยมีแห้งยาวเลยพี่น้อง ใส่ดอกไฟแจ็คปูนหอดไก่แล้ว ครับเก็บ แต้มสามครับโอ้ปลาเข็งครับผม โอ้ แม่พ่อใส่อยู่ครับ เหลืองอุ้ยหุยเหลืองดีครับปลาเข็งมาปาด
นี่ใส่มาสิเตียกหยังว่าบ่มีปลา
พี่น้องไม่ใจว่าปลาดุกใหญ่พะนะอีหลีติ ต้มเหล้าว้าแม่นอีหลีมันก็มาอยู่สูงๆสิปะ จับคันเลยจับคัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำดึงปึ๊ดปึ๊ดไป ลงมาตะโคกเลยเนาะบัดนี้ <laughs> อืดตัวใหญ่กว่าตัวมันนี่พี่น้อง ไปเพีย มันสี่ในแม่เขาเอิ้นมาใส่เบ็ด ว่านเขาเอิ้นมากินข้าวทง ไฟแจกบ่หมันนะเดี๋ยวจะปลาเขาหน่อย ยะ ข่อยได้สูตรใหม่แล้ว <laughs> เอาเก็บพี่น้องหิวข้าวแล้วครับเฝ้าจักหน่อย รอบแรกแหกหมันพี่น้องยามกลับมาครับปลาไหลปันกิริดอยู่นี่ ดึงดึง ของบ่ เฮ้ยโอ้โหใส่สวยเอ้าเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเอาถือขวยมดแดงอีกเว้นกำ ดินทรายโผล่กัน โอ้ ทุลักทุเลอย่างครับ โอ้กำกำหมดแดงเออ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  เอาเอาเอาก่อนพี่น้อง มันหลุดเบ็ดครับ โอ้ เมื่อยเลยค่ะหน่อย ขออนุญาตใส่ขาเหยียบครับเอามือจับบ่อยู่ดอก หลังนี้ปลาเข็งครับผมก็ได้หลายเลยครับแต่ว่าผมบ่ค่อยได้ถ่ายปลาเข็งครับ ปลาเข็งนี่อู้อ้วนดีแห้งเลยพี่น้อง อ้วนเหลืองหุ้ยแท้ ผมบ่ได้ถ่ายหลายตัวอยู่ นะครับ ใส่หอดรถเขาแล้ว ยามกลับจนหอดรถพี่น้องนี่รถเขาอยู่ใกล้นี่ อันนี้น่าจะถือคู่ครับ แต่ว่านี่ดึงไหนมันปลาเข็ง แต่หลังนี่ทรงแห้งกว่า ใส่ละเอา โอ้พี่พี่พี่หนวดมาอีกแล้ว พี่หนวดมาอีกแล้ว ของของของขึ้นขึ้นขึ้นหลุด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  โอ้เกือบบ่ได้เหียบ เฮ้ย เดี๋ยวขึ้นหลุดมาเดียว ไปแจก โอ้ ไปแจกบ่ได้วะ วันเดียวเอา วันถือได้ผู้เดียวเพื่อนตัว เอาเก็บกับผมแต้มสาม ปลาดุกใส่เดียวเลย เดี๋ยวปลาเข็งตัวนี้กันดิ่นดอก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  ให้พี่น้องรอบแรกเขา ปลาดุกสามตัว พี่ปลาหน่อยเขาเป็นผืนเลยครับเดี๋ยวเฮ็ดกินมื้อนี่ ปลาเข็งไปไว้กับโอ้ยบ่ยังเหรอ เอาเดี๋ยวต้มกินครับ ต้องค่อยไว้ เนี่ยง่ายๆครับ น้ำเดือดแล้วครับพี่น้อง ใส่บะพริกไป แดงแป๊ด รับรองความเผ็ด จุนจ้าน คนเนี่ย คนคน เพราะว่าล้างคุกมันยังเสียบครับก็ตันเพราะว่าจอก คนกุลุงกุลุงกุลุง เดี๋ยวใส่ปลาพี่น้องมา ใส่รถเออใส่เลย
น้ำ
เอาผู้ใดมา เนาะ ไปมาแล้วบัด
หมานบ่หมานบ่
โอ้ย
ได้มีแต่ปลาเข็ง
มีแต่ปลาหน่อยครับเบิ่งเบียง เอาพี่น้อง
น้ำประทันดวงเนาะ
ครับ
ใส่ปลา
ว่าจะกินข้าวแซ่บบ่โป้เลย
<laughs> มาพอได้กินแล้วเอาใส่ลงไป เทลงเบียงนั่นมันตัวลงทานเหรอมันอยากปิ้งบ่
นั่น
เทรถ
น้ำ
เนี่ยหยัง
ฮะ
เนี่ยขี่เดือนครับ
โอ้เขาทางไม่สองคนนี่เด้อ
สองคน
มาสองคนลูกน้อง <coughs> บ่มีผู้ใดว่างจักคน
เอาหมดละ
ไม่ใช่บ้านเด้อ
บ้านกวางครับ
เออกอกสลาวป่ะ
นี่กวางนี่ครับ
กวกนี่กวกหนองพวงครับ
รถกวากเนี่ย
ครับ
อืม
ผู้ใดวะต้องมาไหน
ไปจัก
หื
มีอ่าง มีอ่างเจ้าของช่องยูทูบ
เอาเดี๋ยวเอารอน้ำเดือดจังหน่อย
อ๋อของยูทูบเตี่ย
นี่ครับ นี่กำลังออก
ก็กวากพี่น้องคน
ไป ปรุงครับผม ถึงขั้นตอนปรุงแล้ว ชูรส <laughs>
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย อิหยังนี่
รสดี เดี๋ยวใส่เครื่องเลยเด้อ
อันนี้อันนี้น้ำบ่
ใส่ยังไหม
ไม่เดียว
ว่าเป็นพิธีก่อน <laughs> สุดท้ายไปดูที่เก่า ผมไป จิ๊บ ผมบ่เดียดเลย เดี๋ยวว่าอะไร บ่อยู่แล้ว จบ เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่กันเลย
คนเจ้าประเดี๋ยวอยู่ ขั้นตอนสุดท้าย เอาอีตู้คือเก่า มันสิแซ่บ มันจะมี เก็บว่าไหลเดี๋ยวเอาไปตู้
ไปเดี๋ยวไปบ่
เฮ้ย เว้ยเดี๋ยวเจ้า
สาดบ่ได้มา สาดบ่ได้มา
กลางเดือนหมด แถมกับแถมแถม บ่แซ่บไปหาหมอ สามทุ่มแล้วครับพี่น้องตอนนี้ ว่าอีกกี้พักกระเดาพักกระเดาบ่มีไหมแถวนี้ไหม ปลาเนี่ยมันเนี่ย ปลามันครับ ไปพี่น้อง กินข้าวตัว เรียบร้อย หาใบไม้มาเนี่ยหัวหน้าเอาไปเลย ม่วนขี่รถดันด้นหาปลากระเดาไปพี่น้อง นี่ เอาจนพ่อครับ <laughs> มึง เดี๋ยว ขี่อย่างน้อยครับพอได้คมๆสนุกว่า ต้องปินดูดูใหม่ไว้ครับ เอาพอลวกๆขึ้นล้นใบตองนี่แหละ ข้าวเดียวกับสุกครับ ผักกระเดาเกียกขี้เท่า พอพี่น้อง ท่านี้ถือว่าจับแล้ว พี่น้อง ตักเอาครับ เพราะว่าหมอมันห้อน <laughs> เอา แม่งก็ไปเว้าอยู่ฝุ่นคนก็นั่งอยู่พี่ เดี๋ยวก็ฝากพี่น้องไปติดตามมันพี่แจกทั้งมัน แอปฟ้าเด้อพี่น้อง
เรียบฟ้าอีหยังล่ะ
เดี๋ยวว่าโปรไฟล์คนอื่นให้
อีหยังล่ะ
แอปฟ้ามึงอยากแอปฟ้าดิ ตัว โอ้ป่ายังมันเนาะมันแรงซะแล้ว ปัญญามเกี่ยวเขา นี่ครับผม มีผักกระเดา แล้วก็ นางโมลาเขานี่ละนี่ มารับรองจวดแท้มือนี่ ข้าวเจ้าครับ ข้าวเหนียวก็มีอยู่แต่ว่ามัน มันปั่นบ่ติดกันนะครับ เขา หนึ่งตั้งมือเศร้าเนาะ นะครับกินข้าวครับผม จะได้พยายามเบ็ดเบิ้งจักรอบ แหม
สักสามรอบ
จังได้สิกินเหลือ ต้มปลาบักหลายหม้อ <laughs> หลายหลายตัว ไปเอา ไปดับแรก ให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนแต่บอกว่า ปลาได้เป็นมักปลาไหลก็ปลาคอคือปลาเข็ง
บอกเลย
ปลาคอ
เอาเนี่ยนะ มันจะว่าเอาเอาของเขาเนี่ย
ว้า ทำหน่อยว่าทำนี้ ต้องลาดให้วันเดี๋ยววันเครื่องกล้องแล้วเขา
นาง นางโมระ
มึงเปิดแล้วเนาะ
หน่อยหน่อย
เดี๋ยวปลาแดกปลากระเดาเป็นความ ผู้ ผู้เฒ่าโบราณมันมักปลากระเดาตัว เนี่ยถ้าเพิ่นนี่ตัวใหญ่ๆดี บ่เลยดิ มันทำนี่ เอาใส่ละ
พูดแล้ว
ไป เอานี่ละเนาะ กุก
เอาใกล้ๆนี่ก็ได้
เอากุกตันเอาใกล้ๆเนี่ยเอาให้เพิ่น
กินน้ำกันนี่แหละ บอกพ่อ
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยลูกหลานมาหาอยู่กินให้โชคให้มัน เอางาตาลเนาะ ช่วยมันลูกหลานมาไกลเติบละมื้อนี้จังได้ก็ได้ผิดหวัง <laughs> พอได้อยู่ได้กินพอได้ไปอ้างลูกอ้างเมียนะครับ บ่อิ่มก็เขามากินนำกันโลดเด้อ เขาเฮาหลายอยู่ดอกบ่อึดเพราะว่าเฮาเป็นชาวนา แต่ว่าตายแรงอยู่เบิด <laughs> งึดหลาย
ว่าซิม
มีปลาคอกับปลาไหลกัน นี่คือติดพร้อมกัน ไปเอาคู่ดิ ไป
เอานั่นแหละนะ เล็กนะ เอาออกเลย
ไปยิ้มเลยดิ
ปลาอะไรอ่ะ
นั่งมันคักซะเถอะ เนี่ยเขาเจ้า อยู่กลาง ที่ดินทราย
ก็ได้สั่ง เห็นหน้ากับบ่มี
มาทางนี้บ่มีเถียงนาเด้อพี่น้อง บ่คือแถวบ้านเฮา แถวนี้ส่วนมากเป็นนาเก็ก บ่มีเถียงนา สอดให้มาอมเขาเจ้า แซ่บไหมเขาเจ้า
บ่ทันได้ซอยอยู่
บ่
หลายอย่างโพดมันบ่คุ้มค่าคุ้มค่า
ต้มปลาคอไหมครับ แซ่บอยู่ ปลากระเดา มา คนนี่ผมได้ใจละ แป๊ดเลยล่ะ
คนบ่มักผมมันหน้าบ้านกูเด้อ อยู่ไม่เก็บไปทาง
ปลาไหลไทย
ใครยังเด็ก
มันดูเหมือนกับไข่ปลาไหล มีไข่ ไม่ไข่ปลาไหล มาสองคนกับแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง
เสียงผู้สาว
คันว่ามีงานคือว่ามีเสียงเพลง
เดี๋ยวไฟมัน ไฟแต่เฉยขึ้นอยู่ เครื่องเสียงบ่ดัง มันบ่แม่นหมอลำ เป็นหมอลำ คือเข้ากันดีผมผมนะ
เฮ้ยกับเจ้าปลาแดกไทยอีหลี จ้างนู่นเนี่ยมักขนาดนู้น หลังนี้ส่งดินครับ <coughs> หลังจากกินข้าวอิ่ม ใช่ละ มุนปุ๋ยปันห้ำเถอะ จึ๊บ จึ๊บ <laughs> ดึงบ่ขึ้นเลย โอ้ปลาควาครับเห็นเห็นตัวแล้ว โอ้ให้นี่ปลาควาว่านก็ถือจะให้นี่แหละครับพี่น้อง รอบนี้ รอบนี้คันไฟแจ็คบ่ถือเดี๋ยวสิกู้กลับคืนเลยนะครับ นะครับตัวงามอยู่ โอ้ตัวสับอุ้มๆอยู่ แต้มสองครับ จึ๊บปลาคอน้อยครับ ใส่ผ้าหลังทอด <coughs> โอ้แถวนี้ เอาหลุดแล้ว บอกว่าได้ นี่ครับ รุ่นกำลังเป็นตาหัก <laughs> ผ่าหลังแดดเดียวทอดครับแซ่บคัก เอาครับ
ไปเฮ้ยเนาะ
เบ็ดกระผมครับ
โอ้ยบักใหญ่ปลาดุก
เอาดึงทำไมเนี่ย
ปลาดุก
ไทยนี่ปลาดุกลายด้วยเปียก
เดี๋ยว
งวบ บ้าหมานปลาดุกขนาดมือนี่ <laughs> ให้จากได้ปลาคอหน่อย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยววางมัน ไปพี่น้อง รุ่นเก่าเลยครับบักอาก เดี๋ยวเก็บก่อน ตอนนี้ก็จะกู้กลับบ้านครับพี่น้องเพราะว่าหม่องนอนเขามันบ่ให้ครับ เดี๋ยวเขาค่อยมาตั้งหลักใหม่มื้ออื่น เขาไปพ่อหม่องอยู่แล้ว แต่ว่าหลังนี้ครับ มูลปุ๋ยบันเทิงศิลป์เลย ปลาไหลไงครับพี่น้อง เฮ้ย เรียบร้อยแล้ว พาดไปข้าวเดียวไหม นี่ครับพี่น้อง เนาะ ปลดครับผม
ตู้เย็น
พี่น้องนี่ครับ รอบ ยามเฮา ปลาดุกตัวหนึ่งปลาไหลปลาคอคลอเคเลียน้อยๆเดี๋ยวปลาดุกตัวนี้ให้พ่อแจ๊ครับนี่ กับปลาไหล ของผมก็ได้สามตัวเลยละพออยู่พอกินแล้วครับนี่ มันอ้วน เราก็บ่ได้เนาะ มันเป็นบางมือได้บางใส่ไปน้ำข่างกันมันก็บ่ถือคือมือวานนี่ วานผมบ่ถือ บักจานลาดได้แต่ปลาคอตัวใหญ่ไหม ใส่หน้าติดกันให้เดียวกันแท้ๆเว้ย ปลาไปแจ็คปลาเข็งกับปลาคอนี่แหละ เอาไปเฮ็ดไว้เด้อเจ้าปลาไหลอะ
ไว้บ่ได้เฮ็ดแล้วใส่ตู้เย็นไว้แล้ว
กินหมดเลย ถ้าเจ้าสองมือบ่เป็นตะกินเลยเขียวท่านบ่พาเด้
เสียช่องฟิตแล้ว
ถ้ามันมีใส่น่ะมันเน่าเขา
มันบ่ตายมันตายบ่น่ะ
บ่อยู่เลย
ได้เป็นโลบ่ได้เป็นโลสิเอาไปขายให้
ปลาดุกให้จะ
ฮะ
ฮะ
ได้เป็นโลบ่สิขายให้
เอ้ามันบ่อยากไปดิ ไปยังไม่รู้
เบิดละปลาไหลนะ
โอ้ยก็ได้คนละตัวนะไม่รู้มาเลย
บ่อยู่บ้านนี่บ่
ฮะ บ่มีอะไรไปเก็บกินซุมื้อ กูเป็นกลับบ้านแล้วพี่น้อง เดี๋ยว มื้อใด
เตรียมมือไว้ เตรียมมือ
บรรยากาศดีๆค่อยมาไหม หูมองแล้ว
สำคัญมันบ่บ่มีหม้องนอน
ก็เฉียงเนี่ยโอ้เอาว่าเจ้า เอาไปเลย เบาดอก เฉียงหน่อย เอาไปกับสิจมไหม ให้ตู้เย็นมุกไว้เลย ก็บ่เป็น โอ้โหนึง โอ้มื้อนี้เมียจมมันแล้ววะ มื้อมื้ออื่นจมอีกเด้อ
เมียจมให้มัน
โอ้ฮ้อนกะฮ้อน ไปคลิปนี้กะขอฝากลาพี่น้องไปซ้ำนี้ครับในตอนดึกๆนี่นะเนาะ ไปแบบลูกทุ่งจะด้วย <laughs> โอ้โอ้สรุปแล้ว มันซ้ำกันละเห็นว่ากันเลย นะครับขอบคุณทุกท่านที่ลงเข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับเด้อ
มัดปากนะ
บ่คักปานใดมากินข้าวทง แต่ว่ากับหมานก็เมื่อวานอยู่ ไปลาไปแล้วครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามครับผมเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้า มื้อนี้ขอลาไปครับบรรยากาศห้าทุ่มครับสวัสดีครับผม เห็นบ่เนาะ ครับ
ธุรกิจ
บรรยากาศเนาะ
จะฟาด